แอบแถวนี้ก็ได้
เข้าไปข้างในอยู่
หลุมมันเตือนบ่ ไม่ใช่มากหรอกมั้ง ป๊าบสอบกู
ก็ขาดไป
หรือเปิดบ่
จะเป็นมันเปิดระบบไปเฉย
จากกูบรู พามาดูออฟฟิศ มาดู academy ค่ายเพลงนะครับอัปเดต academy ค่ายเพลง บรรยากาศที่ academy นะครับ บ้านหลังใหม่ของน้อง น้องโตเกียวน้องลีโอน้องซีเกม น้องยูริ แล้วก็น้องๆทุกน้องๆนะครับ academy ใหม่นะครับ academy พี่น้อง academy คือน่ารักเขาปิดฝ้าแล้วอ่ะฝ้าน่ารักจัง academy เขากำลังปิดฝ้า ทุกครั้งขี่แป๊บเดียวก็ถึงใช่
ใช่
นาเตี้ยพาไปทั่วไปที่วิพื้นเสร็จแล้ว
ถอดรองเท้าก่อนเข้าบ้านได้ครับ
เขาบอกเหรอ จริงเหรอ
เพราะมันตอนขัดอยู่หรือเปล่าตอนนี้ขัดเสร็จแล้วไง
พี่ถ้าเกิดได้บ่นี่เขาได้ถ้าเกิดบ่นี่ เขาจะเกิดอะไรบ่ โอเควิพื้นน่ารักจัง สวมกอด academy ใกล้เสร็จแล้วนะครับ บ้านเจ้าของก็ยังหลงทางอยู่นั่นเตียล่ะ พามาดู วิพื้นแบบนี้เป็นแบบฟาดหัวดีมากอุ้ยนาตีห้องซ้อมมาแล้ว โอ้ โห
ไปพรไหมนี่
โอ้ ฮะ ห้องซ้อมเต้นมาแล้ว
มีคานไฟด้วย
นะ
คานไฟ
อุ้ยดีใจหลังใหญ่มากเลยนะห้องซ้อมเต้น
วิไลเพดานก็สวยมาก
อันนี้เป็นฟิวเครื่องบินนิดนึงนะครับ
เออ มันอยู่ในเครื่องบินเลย ยานอวกาศ
เลิศห้องเก็บของก็เลิศเขาเชื่อมหากันหมด
ดูสิอันนี้ดูเพดานสิ
อุ้ยพื้นเปียกเร็วมาก พอเหลือป้าห้องนี้ด้วย ครับไปรถไปเลยไปยัง
ใครมันจะขี่เร็วขนาดนั้น
ก็เราเนี่ย
ห้องเยอะมาก
ห้องเยอะมาก ใหญ่มาก อาคาเดมี่ เดี๋ยวอะไรเนี่ย ปลั๊กไฟเยอะมาก1 2 3 4 5
ปลั๊กไฟมีเยอะทุกห้องเลย
กูชอบ
อันนี้กั้นเป็นห้องนึงอะไรนี่
อะไรเป็นของพวก
กั้นไว้หรือว่าจะเดินมาเลย
เป็นครัวเย็น มีกาแฟน้ำร้อนที่ไว้เตรียมรับแขกอะไรเงี้ย มีข้างหลังนี่อาจจะเป็นมอง อันนี้เป็นหอพัก หอพักแบบมาสวยมาก เริ่มลงเสาเอกโคได้เดือนหน้า
คอนเสิร์ตอีกไหมนี่
อ๋อ ช่วย ผ้าหลุมนะ ผ้าหลุมผ้าใจนะ อันนี้เขาเปิดสีอะไรที่
เขาทำเป็นแบบนั้น
เป็นแบบขรุขระขรุขระไหม ขามึงลมใส่เนี่ยมึงเตียบ
เฮ้ยถ้าสองโดนนี่
มึงเคยเห็นไหมมันเป็นอย่างนี้นะผนังอยู่ที่อยู่เนี่ยว่าพวกตามโบสถ์ตามพิพิธภัณฑ์มันจะเป็นแบบนี้หมด
ใช่
มาไม่เป็นขรุขระแบบนี้นะ
ข้างหน้านี่ปลูกต้นไม้เลย มองกันนี่ไหม แพงหน่อย
เนี่ยไม่สวนไม่สวนเป็นไร มึงขี่มาเลยก็ได้รถนะ มองดูข้างนอกเหมือนเล็กใช่ครับข้างในใหญ่มากใหญ่มากจริงๆ ใหญ่ฝุดๆ ว่าอิ่มกี่ไข่อิ่มพี่น้อง มีกะทิอืดท้อง มีกะทิอืดท้องมากกว่านี้ เดี๋ยวนี้ผมก็จะถางหญ้าถางอย่างออกพี่น้อง อาณาเขตอาณาแดนห้อง หอพักลงเสาเอกเสาโทเดือนหน้า หอพักลงเสาเดือนหน้านะครับโซนนู้น หาเงินอยู่พี่น้อง หาเงินหาค่ำอยู่ มาส่องเบิ่งเฮี้ยเบิ่งซ่าจังหน่อยก่อนพี่น้อง หอใส่แล้ว หอใส่แล้วเฮี้ยงสร้างบ้านซองไปบ้านฟินแลนด์ เงินสร้างบ้านช่องถึงไหนแล้วจ้าพี่ มาอัปเดตนะครับ ข่อยเป็นคนที่ว่า ข่อยเจ็บกับการก่อสร้างมาเยอะ สร้างสระว่ายน้ำก็โดนโกงอะไรเงี้ยผมเลยเป็นคนที่แบบว่า ค่อนข้างที่จะมาตรวจงานบ่อยหน่อยสินะพี่น้อง ประสบการณ์เรามันเยอะเนาะ เราก็ ต้องแบบ เช็คดีๆหน่อยสินะ หน้าตาดีมาก ขอบคุณหน้าตาขอบคุณนะครับที่ชมหน้าตาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ สวัสดีครับ ถึงไหนแล้วอุ้ย
ป่า
ปิดฟ้าเหรอ
สันทองสันที่แล้วและสันทอง
ปิดฟ้าปิดเฟอร์แล้วนะนี่ เริ่มยิงฟ้าแล้ว เริ่มยิงฟ้าแล้วพี่น้อง เริ่มยิงฝ้า ได้ครับไปเลยพี่มา มาเลยครับมา ขอบคุณครับ เพื่ออะไรครับเพื่ออะไรครับผม ฝ้า บันไดย่างขึ้นไป
ยากเป็นรถบอสเยอะไปเลย
<laughs>
ไปแล้วเถอะไปแล้ว
บรรยากาศกำลังดีไง
คนซื้อป่าไม่ได้เลยต้นนี้ ได้ครับอยากเป็นเลขแข็ง
แข็งแรงบ่
แข็งหยับใหม่นะ
แข็งกูดู
ครับ
เหยียบอะไรไม้หรือว่าเด็กดี
นั่นละเหยับเลยครับเหยับเลยไปเลย
เหยียบได้เบิดเลย
ต่อเลย
โอ้
คืนประเทศแล้วสามพูดแล้ว
มือนั่นประเทศ มันที่ยังไงเอาอะไรลองมันลองเสร็จอะไรเนี่ย
ที่พูดแข็งๆนะ
อ๋อ
ที่เลี้ยวอะไร
เฮ้ย โอ้ พี่เอาไปหอบขึ้น ซ้ำเนี่ยยังหอบขึ้นแล้ว
เอาดิบมาเทใส่บอสกินดิบใส่
อันนี้มันออกได้ไหมพี่ มันออกได้บอมองนี่ออกได้บอ
ออกได้ครับเป็นประตูปิดเปิดออกได้
อ๋อเป็น
เปิดออกมาชมวิวตรงนี้
ปาดคือส้มไข่วิว
โบกมือ ชมวิวบอสเปิดมุดกับผมลงไปเป็นนะครับ
อย่าหาวนะตี้
เต็มมัน
ตั้งแต่นี้ต้นไป ไต้ปุ่น
ไม่ห้องส่วนตัว
เอาฝาขึ้นต้นนี่ฟ้านี่ก็ได้
ครับขึ้นข้างบนเหลือแต่นี่ละเหลือแต่มอง ขึ้นแล้วมันเหลือแต่ฉาบ
โกกีว่าไม่อยากแต่ห้องวิวดีๆพะสมบูรณ์มองนี่ป่าวะ มองนี่วิวดี ตัวนี้วิวดี โกกีจะขอหนึ่งห้องวัสันกสิพอดีบอ
วิวทุ่งนา
เรียบร้อยแล้วทอเนี่ย เดิน
ครับเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้บอกของน้ำสะดวก
ใช่ให้พ่อแต่งตัว เขาไม่มีเนี่ย
อันนี้เป็นเตียง เดินนอนแต่งตัวข้างนอก
อยากนอนปุ๊บอันนี้ก็ล็อกไว้
ไว้แค่นอนเฉยๆ
นอน
แต่งตัวข้างนอกอาบน้ำ
ใช่ ทำลิฟต์ไหมทำลิฟต์อยู่ครับ ผมจะทำลิฟต์อยู่เพราะถ้าทำลิฟต์ก็จะตรงนี้ถ้าเกิดเข้าไป มีลิฟต์ต้องเวลาบ้านเสร็จถึงจะติดตั้งลิฟต์ได้ ตรงนี้มันจะเป็นลิฟต์ตรงนี้
ทำได้
ฮะ
ทำข้างใน
ไม่มันต้องรอเขาเคลียร์กันเหมือนเดิม ลิฟต์ไม่ได้ถือว่าจะมองนี่หรอ ไม่ได้เป็นตู้อยู่นี่อันนี้ลิฟต์นะมันขึ้นได้ทีละสองคนเองสองคนเอง
รีบนอก
ลิฟต์น้อย
แล้วอยู่ฮอน
แฟนที่กระจกเวลามันมีอะไรที่เขาจะมันมองเห็นเลย ไม่เป็นลิฟต์เลยลิฟต์ไปสอง ลง หาหมองลงก่อน
ไปที่ลงอย่าง
ฮะ โอ้ย บัดคืนคือบรรยาบัดลงคือเป็นอย่างสีดิ
หันหลังลง
เอื้อ ฝั่งนี้เป็นฝั่งทานอาหารนะครับ อันนี้เป็นวิวห้องทานอาหาร ห้องรับแขกทานอาหาร จะเป็นวิวแบบนี้ ขอบหน้าต่างคือยานตกใส่จ้ามันมีอันนี้กั้นอยู่ด้วยล่ะ ตกอยู่บนนี่โอ้ยตกไปทางไหนก็บ่ตายดอก มันมีอันนี้กั้นอยู่ด้วยล่ะ
ตกหรอกหน้าต่างเขาดูเฉย
ป้า กระได
นะครับ
สิอาบน้ำไหมนะพี่น้องเอ้ยข่อยกระไดเปียกแล้ว ที่ห้างอ้อมสอบออกกำลังกายหรอวะถือว่าออกกำลังกาย
ลืมมารถ
นั่น บอกนิกกี้แบบที่หลังยังมาโดน นิกกี้อยู่หัน ทาเขาอีกกระสิบชัวสิอันนี้อันนั้น เขี่ยวมาเลยติ ยุโรปมากขอบคุณนะครับ ตัวช่วย ตัวช่วย